กำลังทำอยู่ไหม หรือวางแผนจะทำหรือกำลังจะทำหรือทำอยู่เลยนะคะ เป็นรูปแบบต่างๆ ในการเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ รู้คำศัพท์แล้วไม่พอนะคะ ยังต้องรู้รูปแบบการเล่าเรื่องด้วยนะคะ ถ้าใครรู้เรื่องรูปแบบการเล่าเรื่องเนี่ยก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉันจะรดน้ำต้นไม้เย็นนี้ I will water the plant this evening แบบนี้ก็ได้ นั่นคือวางแผนว่าจะทำแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ห้า นาที สิบ นาทีนี้เลยอาจจะเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ หรือถ้าเกิดตอนนี้กำลังจะเดินไปรดเลยกำลังจะเดินไปรดเลย I'm going to going to ก็แปลว่ากำลังจะนั่นเอง I'm going to water the plant ถ้าเพื่อนได้ยินคำนี้ปั๊บเพื่อนรู้เลยอ๋อยุ่งอยู่กำลังกำลังเตรียมฝักบัวกำลังจะไปรด I'm going to คือกำลังจะรดเลย หรือถ้าใครรับโทรศัพท์แล้วรดน้ำอยู่เลย ก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนไปรดน้ำต้นไม้ไปก็พูดได้เลยค่ะ I'm watering the plant I'm watering the plant ได้เลยนะคะ ก็การที่เรารู้ว่า water เป็น verb รดน้ำคือ water water เนี่ยแปลว่าน้ำได้ด้วยนะคะ แปลว่าเป็น verb ได้ด้วยเป็นกริยา แปลว่ารดน้ำได้ด้วยนะคะ water the plant water the plant ก็คือว่ารดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะ water the plant นะคะ รดน้ำต้นไม้เอาแล้วถ้าปลูกต้นไม้ล่ะคะ plant the tree นะคะ plant the tree ดังนั้น plant plant แปลว่าต้นไม้ พืชพันธุ์พันไม้ก็ได้ หรือแปลว่าปลูกก็ได้ plant water แปลว่าน้ำก็ได้ แปลว่ารดน้ำก็ได้ เอาเอาไปฝึกใช้นะคะ จัดคำเรียงคำถูกแล้ว แล้วก็ต้องใส่รูปแบบให้ถูกต้องด้วย ก็ทำให้ผู้ฟังและผู้พูดเข้าใจในเรื่องเดียวกัน แล้วก็ไม่ผิดความหมาย อาจจะลดการเข้าใจผิดกันนั่นเองนะคะ อาจจะเรื่องเวลาเรื่องนัดหมายอันนี้สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากจะไปรู้เรื่องนี้ต่อลึกๆนะคะ ครูนุชก็มีคอร์สออนไลน์สอนนะคะ เกี่ยวกับว่าใช้ tense ยังไงในการพูดนะคะ จะเป็นการใช้ไวยากรณ์เฉพาะ tense เก้า tense ที่ใช้บ่อยนั่นเองนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ หลังไมค์นะคะ หรือว่าส่ง message มาได้ที่เพจนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ